ไม่มีหลังไหนสวยและพร้อมเท่าหลังนี้แล้วค่ะ หมู่บ้านทองสถิตย์8นะคะ อยู่บนถนนหทัยราษฎร์ ฝั่งสายไหมลำลูกกาค่ะ ใกล้ตลาดวงศกรมากๆเลย เนื้อที่ 50 ตารางวาค่ะ 4 ห้องนอน 4 ห้องน้ำ มีห้องแม่บ้านให้พร้อมห้องน้ำในตัวด้วยนะคะ จอดรถในบ้านได้มากถึง 3-4 คันเลยค่ะ ภายในบ้านเรามีของแถมให้ครบครันแล้วค่ะ ทำทั้ง built-in ชั้นวางทีวี และแถมโซฟาเป็นรูปตัว L ให้แล้วนะคะ โคมไฟเราก็สวยหรูงดงามมากๆ พร้อมแอร์ 24,000 BTU เย็นไปถึงห้องครัวด้านหลังเลยค่ะ ห้องน้ำของเราจะหลบอยู่มุมนี้นะคะ เรากั้นโซนเปียกโซนแห้งไว้แล้ว เราแต่งด้วยกระเบื้องสีเทาค่ะ สุขภัณฑ์ต่างๆ เราก็เปลี่ยนให้ใหม่นะคะ มุมห้องอาหารของเราจะอยู่ติดกับห้องครัวทางนี้เลยค่ะ เรามีเก้าอี้ให้ถึง 6 ที่นั่งกันไปเลย พร้อมโคมไฟ 4 ดวงจุกๆค่ะ เคาน์เตอร์ครัวเราต่อให้เป็นรูปตัว L นะคะ ขนาดใหญ่มาก กระเบื้องตัดกับฝาบานซิงค์สีน้ำตาลกับสีดำตัดกันขึ้นมากๆเลยค่ะ แถมฮูดดูดควันและเตาแก๊สให้พร้อมเลย เดี๋ยวเราพาไปดูห้องแม่บ้านด้านหลังกันนะคะ เรามีห้องน้ำในตัวให้ด้วย ถึงแม้ว่าจะเป็นห้องแม่บ้าน แต่เราก็แต่งห้องน้ำให้สวยหรูเท่ากับตัวห้องน้ำในตัวบ้านเลยจ้า เราสามารถดัดแปลงเป็นห้องรับรองแขกได้เลยนะคะ ปั๊มน้ำแท้งน้ำเราก็มีให้แล้ว เมื่อสักครู่เราเจอสวนหน้าบ้าน ตอนนี้เราจะพามาดูสวนหลังบ้าน พร้อมอ่างน้ำพุน้อยๆของเราค่ะ บรรยากาศดีทั้งหน้าบ้านและหลังบ้านเลยนะคะ เดี๋ยวไปชมชั้นบนกันต่อเลย ข้างบนนะคะจะมี 3 ห้องนอนค่ะ ห้องนอน master มีห้องน้ำในตัวด้วยนะคะ และ built-in ชั้นวางทีวีไว้ให้ด้วยค่ะ แถมเตียงอันสวยหรูอีก 6 ฟุตไปเลย พร้อมกับโคมไฟ chandelier ระเบียงหน้าบ้านรับลมมากๆเลยค่ะ เป็นระเบียงขนาดใหญ่นะคะ ส่วนห้องน้ำในตัวของเขาก็เป็นห้องน้ำที่ใหญ่มาก เราสามารถเข้าไปแล้วแบบไม่อึดอัดเลย กระเบื้องเขาสวยมากเลยนะคะ ห้องน้ำรวมอยู่ฝั่งด้านหน้าโถงบันไดตรงนี้เลยค่ะ เรากั้นกระจกไว้ให้แล้วทั้งสองห้องเลย กระจกสองหน้าเรามีไฟให้ด้วยนะคะ มีไฟสามสีเลยค่ะ ห้องนอนด้านหลังก็โปร่งโล่งสบายมากๆเลยค่ะ เนื่องจากว่าหลังบ้านของเรานะคะ เป็นพื้นที่ว่างเปล่าค่ะ นัดชมบ้านกับเซลล์ทีมงาน CF Property ได้ทุกคนเลยค่ะ